สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับการแก้งานนะครับ Honda Click 125i คันนี้นะครับ ซึ่งรับงานเข้ามานะครับมีอาการนะครับสตาร์ทติดยากพอติดแล้วเร่งไม่ขึ้น แต่ว่ารถมาอยู่กับผมนี่สตาร์ทบ่ติดเลยครับพี่น้องนะครับเอานะครับหลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ ไปทำการตรวจเช็คนะครับอาการเบื้องต้นนะครับแต่นะครับสิ่งที่ผมได้ตรวจพบเจอนั่นก็คือ อาการเครื่องยนต์หลวมนะครับนี่นะครับ เราสังเกตได้จากเสียงสตาร์ทแล้วก็นะครับ กลุ่มควันที่ออกมาจากท่อระบายนะครับ โดยปกติมันจะมีลมฟิตๆออกมาเป็นเรื่องปกติธรรมดาในเรื่องของท่อระบายหรือว่ารูหายใจ แต่ตอนนี้มันเป็นกลุ่มควันออกมา นั่นหมายความว่ารถคันนี้มีอาการกำลังอัดไหลลงท้องอ่างนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ นะครับ ในกรณีเครื่องหลวมจัดๆเนี่ยนะครับ แต่นะครับผมก็มองว่ารถหลวมเนี่ยนะครับ มันก็ยังติดได้อยู่นะครับ มันก็ยังติดได้อยู่นะ แต่ในเคสของรถคันนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ เท่าที่ผมดูแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับ นอกจากเรื่องของอาการเครื่องยนต์หลวมแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับรถคันนี้เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟ Engine Code ไม่ยอมโชว์ขึ้นมานะครับ ทุกท่านนะ อันนี้เปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ ไฟ Engine Code ไม่ติดหรือว่าไฟเครื่องไม่โชว์นั่นเองนะครับ ในรถคันนี้นะครับรู้สึกว่าเขาจะทำการเปลี่ยนฟินคอยเปลี่ยนมัดไฟมาก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนด้วยสาเหตุหรือว่าเหตุผลอันใดนะครับ เขาถึงเปลี่ยนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ น็อตชุดห้องสายพานก็ยังไม่ขันมาสักตัวเลยนะครับ ทุกท่านนะ ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้เขาวางยาไว้ม่องใดเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าหากว่าเราแก้ไขเรื่องของไฟ Engine Code ไม่ได้แก้ไขไม่จบนะครับ ผมก็จะไม่ทำเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าการที่เราไปทำเครื่องโดยพละการเนี่ยโดยที่เราไม่รู้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ ติดขัดปัญหาอยู่ตรงไหนถึงสตาร์ทไม่ติดนะครับมันอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวโค้ดนะครับที่มันโชว์ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไฟ Engine Code มันไม่ติดนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับสำหรับรถคันนี้จะทำเครื่องก็ทำไม่ได้ เกิดทำไปแล้วรถสตาร์ทไม่ติดอ้าวงานงอกครับ งานมันจะเข้าผมนะสินะครับ ก็เลยยังนะครับไม่ทำการรื้อเครื่องนะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟ Engine Code นะครับ ตัวบนก็จะเป็นไฟ สัญญาณความร้อนนะครับ หรือว่าไฟเตือนเรื่องเครื่องยนต์ร้อนนั่นเองนะครับ ทุกท่านมันจะมี2อันอยู่ติดกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราทำการเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยนะครับ ไฟ Engine Code ไม่ยอมติดขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ นี่นะครับมันไม่ยอมติดนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจนะครับพอเราเปิดนะครับมันจะต้องติดนะครับเป็นปกติของรถหัวฉีดนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันไม่ยอมติดขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าเขาไปตัดสายไฟออกหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นที่อะไรกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆมันไม่ติดขึ้นมาแบบนี้การที่ไฟ Engine Code ไม่ติดเนี่ยนะครับมันส่งผลมันมีผลมากเลยนะครับกับอาการรถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยนะครับจะไปรื้อจะไปซ่อม โดยที่ไม่เคลียร์โค้ดไม่ได้เลยนะครับทุกท่านนะ ในเคสนี้นะครับเจอปัญหาเข้าแล้วล่ะนะครับปัญหาไงงานงอกแหละครับพี่น้องนะครับโมเมนแค่เครื่องหลวมแน่ๆละนะครับมันมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับที่เขาแก้ไม่จบนั่นแหละนะครับอ๋อนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการถอดแจ็คหัวฉีดแล้วก็ถอดแจ็คเซนเซอร์ต่างๆออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์ลิ้นเร่งเซนเซอร์ทีพง TP เนี่ยนะครับที่ลิ้นเร่งเนี่ยถอดออกให้เบิดเลยถอดออกทั้งเบิดเลยครับพี่น้องนะครับเซนเซอร์ความร้อนด้วยนะครับจับถอดอย่างเดียวครับพี่น้องนะครับพอเราทำการถอดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไฟมันจะโชว์ขึ้นมาไหมเป็นการหลอกให้มันโชว์นะครับถ้าระบบปกติมันจะต้องโชว์ขึ้นมานะครับทุกท่านนี้ถอดออกมาแล้วเซ็นเซอร์ความร้อนนะครับทุกอย่างถอดออกหมดแล้วภายใน ห้องเครื่องนะครับถอดหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กุญแจดูซิว่าไฟตัวไหนจะติดขึ้นมาบ้างนะครับอ้าวนะครับที่ติดขึ้นมาแดงๆตรงนี้นะครับก็คือไฟความร้อนนะครับไม่ใช่ไฟ Engine Code นะครับอันนี้เป็นไฟสัญญาณความร้อนของเครื่องยนต์นะครับเอาเสียบกลับดีกว่าครับพี่น้องนะครับเสียบกลับนะ เดี๋ยวจะลืมเสียบทีหลังเดี๋ยวจะว่ารถติดโค้ด <laughs> นะครับพอเราเสียบกลับไปแล้วเปิดสวิตช์ใหม่นะครับมันก็ดับไปแต่ว่าไฟ Engine Code ก็ยังไม่โชว์ขึ้นมาอยู่ดีนะครับนี่แหละนะครับปัญหานะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทหลอกล่อนะครับก็ไม่ยอมติดขึ้นมานะครับทุกท่านเอาสตาร์ทหลายจนแบตเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับ นะครับในเมื่อไฟไม่ติดนะครับโดยการถอดแจ็คเซนเซอร์ต่างๆมันก็ยังไม่ติดขึ้นมานะครับอ้าวต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คก็คือนะครับ การต่อนะครับการต่อเรียกดูโค้ดนะครับอันนี้ก็ได้ทำการต่อไว้แล้วแหละนะครับ แจ็คต่อนะครับแจ็คต่อเรียกดูโค้ดเป็นแจ็คแดงเนี่ยนะครับในรุ่นนี้คลิก125ตัวนี้นะครับอยู่บริเวณ ติดกันกับแบตเตอรี่ด้านหน้าของรถเลยนะครับเพื่อนๆนี่เวลาต่อเรียกดูโค้ดต่อคู่ซ้ายแบบนี้นะครับเวลาลบโค้ดก็ถอดออกแล้วก็เสียบกลับภายใน5วินาทีนะครับอันนี้นะครับเราจะต่อเพื่อเรียกดูโค้ดนะครับ ผมก็ได้ต่อไว้แล้วล่ะนะครับตั้งแต่ต้นแล้วล่ะนะครับมันก็ยังไม่ยอมโชว์ขึ้นมานะครับอ้าวเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่ออีกนะครับเดี๋ยวหาว่าผมไม่เรียกดูโค้ดมันก็ไม่โชว์สิงดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเปิดให้ดูเลยนะครับตอนนี้นะครับมันก็ไม่ยอมโชว์ขึ้นมาอยู่ดีนะครับทุกท่านนะนี่ก็คือปัญหาที่ผมได้เจอนะครับในกรณีที่เจองานแบบนี้นะครับทำไงดีล่ะเครื่องมือพิเศษที่จะต่อเข้ากับคอม ตัวคอมนะครับเครื่องมือพิเศษที่จะเอามาต่อเข้ากับตัวรถก็ไม่มี นะครับมันมีทางเดียวนะครับในกรณีที่อยู่ตามบ้านนอกชนบทอย่างนี้นะครับก็คือโทรหาเพื่อนฝูงว่ามีรถรุ่นนี้จอดซ่อมไหมนะครับถ้ามีรถรุ่นนี้จอดซ่อมเราจะทำยังไงก็เอา ECU ไปเสียบเข้ากับรถเขาสิครับทุกท่านเห็นไหมนะครับเราต้องใช้เทคนิคนี้นะครับครับทุกท่านหลังจากที่เรานะครับได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นไปแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจเช็คนะครับเพื่อฟันธงว่านะครับ เรือนไมล์เสียหรือว่า ECU เสียนะครับในเบื้องต้นเราจะทำการตรวจเช็คหลอดไฟ engine นะครับที่ เรือนไมล์นะครับว่าหลอดไฟขาดเรือนไมล์เสียหรือไม่ไฟถึงไม่ติดนะครับทุกท่านในเบื้องต้นเรารู้แล้วว่าสาย สีขาวแถบฟ้านะครับเป็นสายกาวของหลอดไฟ engine นะครับ เราจะทำการต่อตรงนะครับแบบนี้นะครับเพราะว่าผมได้เอาเข็มหมุดจิ้มเข้าไปที่สายไฟสีขาวแถบฟ้าแล้วนะครับผมจะต่อมาลงกาวนะครับถ้าผมต่อลงกาวแล้วไฟติดขึ้นมานั้นหมายความว่า ตัวเรือนไมล์นะครับมีความปกติดีนะครับเรือนไมล์ปกติดีแต่ถ้ามันไม่ติดขึ้นมาแสดงว่าเรือนไมล์เสียนะครับทุกท่านนะก่อนที่เราจะไปฟันธงว่ากล่อง ECU เสียนะครับตอนนี้เราได้ทำการต่อตรงเข้าไปแล้วนะครับผลปรากฏว่านะครับไฟ Engine Code หรือว่าไฟเครื่องมันติดขึ้นมาเป็นปกติดังนั้นเราสามารถฟันธงได้เลยนะครับว่า เรือนไมล์ไม่เสียนะครับทีนี้ในเมื่อเราตรวจเช็คแล้วนะครับว่าเรือนไมล์ไม่เสียเนี่ยโดยการต่อสายกาวลงโครงตรงๆเลยนะครับสายกาวของหลอดไฟ Engine Code เนี่ยสีขาวแถบฟ้าเนี่ยนะครับไฟ Engine Code ติดนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจเช็คจาก สายไฟใต้เรือนไมล์มาที่ ECU นะครับสายสีฟ้านะครับก็ตามที่เพื่อนๆได้ยินเสียงเลย ก็เป็นอันว่าสายไฟมีความต่อเนื่องดีนะครับสีฟ้าขาวมันมี2เส้นนะดูดีๆสายเส้นสีไหนนะครับไปที่เรือนไมล์นะครับเอาในเมื่อเราได้ทำการตรวจเช็คแล้วเรือนไมล์ไม่เสียสายไฟไม่ขาดดังนั้นเราก็พุ่งเป้าไปกันที่นะครับเรื่องของ ECU เสียนะครับแต่ก่อนที่จะฟันธงว่า ECU เสียเราต้องหารถมาเทสก่อนนะครับทุกท่านเอาละนะครับทุกท่านก็คอยชมคลิปกันต่อไปนะครับว่าเราจะหารถที่ไหนนะครับมาทำการเทสกล่อง ECU กล่องนี้นะครับเพื่อที่จะฟันธงว่าเสียจริง 100% นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็รอติดตามชมกันต่อไปครับทุกท่าน